ดวงจันทร์ เพื่อนบ้านในอวกาศที่ใกล้ชิดเราที่สุด จากสิ่งที่เป็นดั่งเทพบนสวงสวรรค์ สู่ดินแดนในการสร้างบ้านแห่งใหม่นอกโลกของเรา ความรู้เกี่ยวกับดวงจันทร์ของเราเพิ่มมากขึ้น บทบาทของมันต่อเราก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน ในคลิปนี้ขอนำท่านผู้ชมไปค้นหาความลับของดวงจันทร์ ในแง่มุมด้านการเมือง วิทยาศาสตร์ การค้นพบ และความเชื่อต่อดวงจันทร์ของเรา ที่กำลังเชื่อมโยงประวัติศาสตร์เข้ากับอนาคตของมนุษย์ จะมีอะไรบ้างนั้น รู้ไว้ใช่ว่าจะพาไปชมครับ กับความลับของดวงจันทร์ 1. แผนลับในการตั้งฐานทัพบนดวงจันทร์ก่อนโครงการอพอลโล ก่อนที่องค์การนาซาจะถือกำเนิดขึ้น ภารกิจด้านอวกาศของสหรัฐอเมริกาอยู่ในความรับผิดชอบของกองทัพ การดำเนินงานในภารกิจก็หมายถึงเป็นจุดประสงค์ทางการทหาร ในช่วงสงครามเย็นที่การแข่งขันระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตเกิดขึ้นในทุกมิติ โดยเฉพาะการแข่งขันด้านอวกาศ การช่วงชิงความได้เปรียบในการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ ทางสหภาพโซเวียตดูจะได้เปรียบในช่วงแรกๆ หลังจากมีความสำเร็จด้านอวกาศที่นำหน้าสหรัฐอเมริกาไปหลายครั้ง แต่ทั้งอเมริกาและสหภาพโซเวียตนั้นก็รู้ดีว่าในท้ายที่สุด ดวงจันทร์จะเป็นเป้าหมายสุดท้ายในการพิชิตชัยครั้งนี้ โดยดวงจันทร์เป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ที่อาจตั้งสถานีสอดแนม หรือติดตั้งยุทโธปกรณ์ใดๆที่ได้เปรียบด้านชัยภูมิเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าทางโซเวียตจะปฏิเสธการพยายามไปสู่ดวงจันทร์ของตนตลอดมา แต่โครงการที่โซเวียตได้ดำเนินการ ซึ่งเปิดเผยในภายหลังก็บอกว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้น ทั้งอเมริกาและโซเวียตต่างทุ่มเททรัพยากรในการที่จะเอาชนะในการแข่งขันนี้ให้จงได้ แผนการสร้างฐานบนดวงจันทร์ในชื่อ Project Horizon ของอเมริกา และฐานสเวดดาของโซเวียต จึงได้รับการเสนอต่อผู้นำประเทศในขณะนั้น และการแข่งขันก็ผลัดกันช่วงชิงความเป็นผู้นำ จนในที่สุด อเมริกาก็ประสบความสำเร็จในการส่งมนุษย์ขึ้นไปบนดวงจันทร์ได้สำเร็จ แต่เป็นในนามขององค์กรพลเรือนอย่างองค์การนาซาที่ถูกตั้งขึ้นให้ดูแลภารกิจอวกาศของอเมริกามาตั้งแต่ปี 1958 และโครงการตั้งฐานบนดวงจันทร์ก็ไม่ได้รับการสานต่อ เนื่องจากไม่ได้รับอนุมัติด้านงบประมาณ โดยโครงการต้องใช้งบประมาณที่สูงมากๆ และความล้มเหลวหลายครั้งจนได้ล้มเลิกความพยายามไปดวงจันทร์ของโซเวียต ทำให้อเมริกาไม่มีความจำเป็นในการขึ้นไปตั้งฐานบนดวงจันทร์อีกต่อไป แต่หลังจากผ่านไปกว่า 50 ปี การช่วงชิงดวงจันทร์ครั้งใหม่ก็ได้เริ่มขึ้น เมื่อผู้เล่นหน้าใหม่อย่างจีน ได้เริ่มต้นภารกิจทางอวกาศอย่างจริงจัง และรุกคืบไปยังดวงจันทร์อย่างเปิดเผย โดยร่วมมือกับรัสเซียที่ถอนตัวจากความร่วมมือด้านอวกาศจากกรณีสงครามในยูเครน ทำให้ทางขั้วของสหรัฐอเมริกา ต้องเริ่มที่จะช่วงชิงความได้เปรียบโดยการดำเนินโครงการอาร์เทมิส ในการกลับไปยังดวงจันทร์อีกครั้ง รวมถึงการตั้งฐานบนดวงจันทร์แบบถาวร และการสร้างสถานีในวงโคจรของดวงจันทร์ เพื่อการสำรวจไกลออกไปถึงดาวอังคาร ในฐานะคนดูอย่างเราก็หวังว่าโครงการอวกาศจะเป็นโครงการสันติ ที่พัฒนามนุษยชาติทั้งในด้านเทคโนโลยีและศีลธรรมให้สูงขึ้น ซึ่งถ้าทุกฝ่ายสามารถร่วมมือกันได้ก็จะเป็นการดีที่สุดนะครับ 2. ต้นกำเนิดของดวงจันทร์ จนถึงตอนนี้ข้อเท็จจริงที่เราได้รู้จากการตรวจสอบหินดวงจันทร์ที่ถูกนำกลับมาโดยโครงการอพอลโลตั้งแต่อพอลโล 11 จนถึง 17 นั้น คือเราสามารถระบุอายุของดวงจันทร์ได้ค่อนข้างแม่นยำว่าดวงจันทร์เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 4,510 ล้านปีก่อน หรือหลังจากที่โลกและระบบสุริยะถือกำเนิดราว 60 ล้านปี ซึ่งถือว่าดวงจันทร์เก่าแก่กว่าที่นักดาราศาสตร์ในยุคก่อนหน้าตั้งสมมติฐานไว้อย่างมาก แต่สิ่งที่ทำให้เราแปลกใจที่สุด คือการพบว่าโครงสร้างของธาตุที่อยู่ในหินดวงจันทร์นั้นมีลักษณะเหมือนโลกเกือบทุกประการ นั่นหมายถึงดวงจันทร์ก่อกำเนิดขึ้นในบริเวณเดียวกับโลกของเรา หรืออาจเคยเป็นส่วนหนึ่งของโลกของเราก็เป็นไปได้ เมื่อข้อเท็จจริงจากหลักฐานที่จับต้องได้บ่งชี้เช่นนี้ ก็นำไปสู่การตั้งสมมติฐานเกี่ยวกับการก่อกำเนิดของดวงจันทร์ และวิธีที่มันได้กลายมาเป็นดวงจันทร์ในปัจจุบัน สมมติฐานแรกคือ สมมติฐาน Giant Impact เป็นสมมติฐานที่มีผู้สนับสนุนและยอมรับอย่างกว้างขวางที่สุด โดยสมมติฐานอ้างอิงจากหลักฐานที่ว่า ดวงจันทร์น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของโลกมาก่อน จากโครงสร้างที่เหมือนกันทำให้ Giant Impact กล่าวถึงการที่โลกถูกชนอย่างรุนแรง โดยดาวเคราะห์ขนาดเท่าดาวอังคารที่ชื่อ TR เมื่อ 4.5 พันล้านปีก่อน ในมหายุคเฮดีน ซึ่งเป็นยุคก่อตัวของระบบสุริยะ ที่มีดาวเคราะห์เกิดใหม่นับ10ดวง และวงโคจรของดาวเคราะห์ยังไม่มีความเสถียร ยังมีการซ้อนทับกันจนการชนกันนั้นเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และโลกของเราก็เช่นเดียวกัน เมื่อ TR เข้าพุ่งชนโลก TR ได้ถูกทำลายลงโดยสิ้นเชิง และโลกก็เสียหายอย่างมหาศาล แกนเหล็กและชั้นหินหลอมเหลวของดาวทั้งสองได้หลอมรวมเข้าด้วยกัน ส่วนเศษหลงเหลือจากการชนก็ปลิวออกไปในอวกาศ กลายเป็นวงแหวนล้อมรอบโลก และจากความโน้มถ่วงทำให้เศษซากค่อยๆรวมตัวกันเป็นดวงจันทร์ที่มีขนาดกว่า 3,400 กิโลเมตร และอยู่ใกล้โลกมากกว่าในปัจจุบันมาก อย่างไรก็ตามทฤษฎีนี้ก็มีข้อโต้แย้งอยู่หลายข้อด้วยกัน เช่น องค์ประกอบของดาวเคราะห์ TR นั้นประกอบไปด้วยอะไร ทำไมถึงมีโครงสร้างคล้ายกันทั้งที่เป็นดาวเคราะห์คนละดวง และปัจจุบันเรายังไม่พบร่องรอยการชนที่ใหญ่ขนาดนั้น ทำให้ยังต้องหาหลักฐานมาสนับสนุนเพิ่มเติมในประเด็นโต้แย้งต่างๆต่อไป สมมติฐานอื่นที่มีน้ำหนักได้แก่ สมมติฐาน Georeactor ที่ธาตุกัมมันตภาพรังสี เช่นยูเรเนียม ซึ่งอาจมีความเข้มข้นมากใต้ผิวโลก และแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางจากการหมุนของโลก ก่อให้เกิดการระเบิดของนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ใต้ดิน ส่งผลให้หินจำนวนมากระเบิดออกจากโลก เศษวัสดุในการก่อตัวนั้นรวมกันช้าๆจนกลายเป็นดวงจันทร์ ซึ่งก็ยังมีข้อโต้แย้งที่ว่า การระเบิดที่รุนแรงดังกล่าวต้องมีความเข้มข้นของยูเรเนียมเพียงไร และแรงเหวี่ยงของโลกขนาดเท่าไร จึงจะส่งหินปริมาณมากเท่าดวงจันทร์ให้หลุดออกจากโลกไปได้ และสมมติฐานล่าสุดที่อธิบายความคล้ายกันของโลกและดวงจันทร์ได้แม่นยำกว่าทฤษฎีอื่นๆ คือสมมติฐานซินเนสเทีย ซึ่งมาจากโลกได้ถูกชนจาก TR จนระเหยกลายเป็นของเหลวและไอที่เรียกว่าซินเนสเทีย จากนั้นเศษซากที่กลายเป็นซินเนสเทียจะถูกผสมจนกลายเป็นโครงสร้างเดียวกัน และโลกรวมถึงดวงจันทร์ก็ค่อยๆกลายเป็นดาวเคราะห์โลกและดวงจันทร์ในอีกหลายล้านปีต่อมา ทฤษฎีนี้แม้จะยังไม่ได้รับการพิสูจน์ แต่ก็สามารถอธิบายความคล้ายคลึงระหว่างโลกและดวงจันทร์ได้มากกว่าที่เคยเป็น 3. น้ำบนดวงจันทร์ เมื่อนักดาราศาสตร์ในยุคแรกๆมองขึ้นไปบนดวงจันทร์ พวกเขาก็สังเกตเห็นจุดดำขนาดใหญ่บนพื้นผิวของมัน ในปี 1645 ไมเคิล แวงแรงเรน นักดาราศาสตร์ชาวดัตช์ได้เผยแพร่แผนที่แรกที่รู้จักของดวงจันทร์ โดยอ้างถึงจุดมืดว่ามาเรีย ซึ่งเป็นคำภาษาละตินที่แปลว่าทะเล และให้ความเห็นว่าส่วนมืดที่เห็นเป็นมหาสมุทรบนพื้นผิวดวงจันทร์ ซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วว่า พื้นที่เหล่านี้เป็นที่ราบจากการปะทุของภูเขาไฟ ในช่วงทศวรรษที่ 1800 นักดาราศาสตร์ชาวอเมริกันทำการตรวจวัดที่ทำให้เขาสรุปได้ว่า ดวงจันทร์ไม่มีบรรยากาศ ดังนั้นน้ำจะไม่สามารถคงอยู่ได้ แต่ในช่วงทศวรรษที่ 1960 มีบทความที่กล่าวถึงการที่น้ำอาจอยู่ในรูปของน้ำแข็ง และอยู่ที่ก้นหลุมอุกกาบาตซึ่งไม่เคยได้รับแสงอาทิตย์มาก่อน เป็นพื้นที่ที่มีเงาอย่างถาวร ในยุคอพอลโล มนุษย์ได้ขึ้นไปยังดวงจันทร์ และการค้นหาน้ำบนดวงจันทร์ก็ได้ทำการทดสอบจากตัวอย่างดิน ที่นักบินอวกาศอพอลโลได้นำกลับมา ปรากฏว่ามันปราศจากน้ำโดยสิ้นเชิง ดินจากดวงจันทร์สร้างสถิติในเรื่องความแห้ง ไม่มีแม้แต่ฟองอากาศแทรกอยู่ ขนาดฝุ่นบนโลกยังพบน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่บ้าง นักวิทยาศาสตร์จึงสรุปว่าพื้นผิวดวงจันทร์นั้นแห้งสนิท และความสนใจเรื่องน้ำบนดวงจันทร์ก็เงียบหายไปหลายทศวรรษ จนในปี 1994 ภารกิจคลีเมนไทของนาซาได้ตรวจพบสัญญาณของน้ำบริเวณหลุมที่ขั้วดาว แต่ภาพยังไม่ชัดเจนจึงยังยืนยันไม่ได้ และในปี 1998 ยาน Lunar Prospector ก็ได้สำรวจยืนยันว่าพบน้ำแข็งอยู่ที่ขั้วทั้งสองของดวงจันทร์ ข้อมูลระบุว่ามีน้ำแข็งอยู่จำนวนมากประมาณ 330 ล้านตัน เป็นหลักฐานโดยตรงชิ้นแรกของการค้นพบน้ำบนดวงจันทร์ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้การตรวจสอบหินตัวอย่างจากดวงจันทร์ของโครงการอพอลโลอีกครั้งในปี 2008 ได้พบธาตุไฮโดรเจน ที่ให้เบาะแสเกี่ยวกับน้ำบนดวงจันทร์ ซึ่งชี้ให้เห็นว่าน้ำเป็นส่วนหนึ่งของดวงจันทร์ตั้งแต่ยุคแรกๆที่มันก่อตัวขึ้นมา และยานอวกาศหลายลำก็ได้ตรวจพบสัญญาณของโมเลกุลไฮโดรเจนและออกซิเจน ในพื้นที่ที่แสงแดดส่องถึงของดวงจันทร์ จนในปี 2009 ยานอวกาศ2ลำได้แก่ Lunar Crater Observation and Sensing Satellite และยาน Lunar Reconnaissance Orbiter ได้ทดสอบยิงกระสุนเข้าใส่ปล่องภูเขาไฟที่เชื่อว่ามีน้ำแข็งอยู่ และบินผ่านเศษที่กระจายออกมา ซึ่งพบว่ามีน้ำแข็งอยู่ในเศษซากนั้นทำให้เพิ่มหลักฐานการมีอยู่ของน้ำในรูปน้ำแข็งบนดวงจันทร์ และได้จัดทำแผนที่ความละเอียดสูงของแร่ธาตุที่ประกอบเป็นดวงจันทร์ เผยให้เห็นตำแหน่งที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นน้ำแข็งในพื้นที่เงาถาวรนี้ ในปี 2020 นาซาประกาศการค้นพบน้ำบนพื้นผิวดวงจันทร์ที่ได้รับแสงแดดจากโครงการโซเฟีย ซึ่งค้นพบน้ำในส่วนที่มีแสงแดดส่องถึง ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะในที่เย็นและมืด แต่สามารถกระจายไปทั่วผิวดวงจันทร์ได้ การค้นพบน้ำนั้นเป็นประโยชน์มหาศาลต่อการไปตั้งฐานปฏิบัติการบนดวงจันทร์ เนื่องจากเราสามารถสกัดไฮโดรเจนเพื่อเป็นเชื้อเพลิงได้ และใช้ในการดำรงชีพทั่วไปของนักบินอวกาศในระยะยาวด้วย ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องขนไปจากโลก ทำให้เป็นประโยชน์มหาศาล และโครงการอาร์ทิมิสก็ได้วางแผนในการส่งมนุษย์กลับไปสำรวจดวงจันทร์ โดยกำหนดจุดลงจอดของยานไว้บริเวณขั้วใต้ของดวงจันทร์ที่พบน้ำ หากผลของการสำรวจเป็นไปได้ด้วยดี ในบริเวณนี้ก็จะเป็นที่ตั้งฐานบนดวงจันทร์ของมนุษย์ต่อไปในอนาคต 4. ผลกระทบของดวงจันทร์ ผลกระทบของดวงจันทร์ต่อโลกนั้นมีทั้งที่เป็นปรากฏการณ์ที่อธิบายได้ และหลายปรากฏการณ์ก็เป็นที่ถกเถียงกันเนิ่นนานว่าดวงจันทร์มีส่วนด้วยหรือไม่ ดวงจันทร์มีผลกับปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงวันละ2 ครั้ง เมื่อมันโคจรรอบโลกของเรา แรงดึงดูดของดวงจันทร์ส่งผลต่อโลกมากกว่าดวงอาทิตย์ เนื่องจากมันอยู่ใกล้โลกมากกว่า ดวงจันทร์จะดูเหมือนเป็นจันทร์เสี้ยวอยู่เสมอ จะเต็มดวงจริงๆกินเวลาเพียง1 นาทีต่อวัฏจักร1 เดือน จากนั้นพื้นที่สว่างของดวงจันทร์ก็จะค่อยๆหดเล็กลง ดอกไม้หลายชนิดเป็นดอกไม้ที่ได้รับอิทธิพลของดวงจันทร์แทนที่จะเป็นดวงอาทิตย์ เช่น ดอกลิลลี่ ดอกแตรนางฟ้า สวีทล็อกเก็ต และดอกไม้อื่นๆ ดอกไม้เหล่านี้มีสีขาวหรือสีที่อ่อนมาก และบานในยามค่ำคืน กลีบดอกจะคลี่ออกเมื่อสิ้นวัน ดอกแกลดิโอลัสลาตี และดอกพริมโรสยามเย็นที่บานออกเป็นสีชมพู ก็อยู่ในหมู่พืชที่ได้รับอิทธิพลจากแสงจันทร์ เพราะมันจะปล่อยกลิ่นหอมให้ลอยไปกับอากาศหลังอาทิตย์ลับขอบฟ้า บางคนยืนยันว่าแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์สามารถดึงดูดสิ่งที่อยู่ภายในตัวมนุษย์ได้เช่นกัน แต่ไม่ใช่ส่วนประกอบของน้ำภายในตัวมนุษย์ เพราะขนาดของตัวเรานั้นเล็กเกินไปที่จะตอบสนองต่อแรงดึงดูดเหมือนน้ำในมหาสมุทร แต่จะเกี่ยวกับการตอบสนองต่อความงามของมัน การที่รอบเดือนของผู้หญิงนั้นกินเวลาเท่ากับ1 เดือนของการโคจรครบรอบ1 รอบของดวงจันทร์พอดี จึงเป็นแค่ความบังเอิญ หรือมิเช่นนั้นก็ยังหาคำอธิบายไม่ได้ ชาวนาเชื่อว่าช่วงข้างขึ้นเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการหว่านเมล็ดถั่ว เก็บผลผลิตพืชหัว ตัดแต่งต้นไม้เพื่อให้ได้ลูกดก ในขณะเดียวกันก็ห้ามตัดไม้ซุงในคืนข้างขึ้น เนื่องจากเนื้อไม้จะมียางมากทำให้เลื่อยได้ยาก และพอตัดเสร็จไม้ก็จะบิดงอเสียรูป สำหรับคืนที่พระจันทร์เต็มดวง จะเป็นคืนที่สุนัขจะหอน หมาป่าจะเห่า มนุษย์กลายร่างเป็นหมาป่า แดคูล่าออกหาเหยื่อ มีอาชญากรรมสูงผิดปกติ ทารกเกิดมากกว่าทุกวัน คนวิกลจริตคลุ้มคลั่งมากกว่าคืนอื่นๆ แม้ว่าวิทยาศาสตร์จะยังไม่สามารถพิสูจน์หลายสิ่งได้ แต่มีเรื่องหนึ่งที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าดวงจันทร์มีผลต่อการนอนหลับของมนุษย์ โดยการทดลองพบว่าการโคจรของดวงจันทร์ส่งผลต่อการนอนหลับอย่างชัดเจน และช่วงที่มากที่สุดเกิดขึ้นในช่วงพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งก็เป็นเหตุผลสนับสนุนในข้อที่ว่าหากคนเรานอนไม่หลับก็มีโอกาสที่จะเห็นสิ่งแปลกๆมากกว่าคืนที่นอนหลับได้ตามปกติ